การน่ะเพื่อน
สวัสดีครับ
เยอะจากบูมยิงเยอะจากบูมไอ้ตัวเดียวอะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับผมดุก Hangover Fishing นะครับ
ยังไม่ตั้งตึงถึงกัน
ในวันนี้เรามาตกปลากับไตยักษ์นะครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะลื่นแน่ครับ
ตอนนี้นะอุ๊กก็ได้มาแล้วหนึ่งผลงานนะครับ โดนกันแล้วนะครับ
ไอ้เยอะป่ะไอ้เยอะป่ะไอ้เยอะ
วันนี้อากาศไม่ค่อยดี
ตามคนได้ดีเลย
ดูเรียกมาช่วย
นะครับผม
อะไรวะ
ท้องฟ้าปิดนะครับ
โอ้กุตลาดำมากนี่
ตอนนี้มา เคาะปลาเก๋ากันนะครับ microjig กัน
ตามตรงนี้เลย
แล้วเริ่มมีผลงานกันแล้วครับผม
ตีมามาตีมา
เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ
ข้อมือ ข้อมือ
ตอนนี้มาตีป๊อปนะครับเกาะผ้านะครับ
ก็ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่นะมุ่นมาเลยก็กระตุกเลย
ตีป๊อปบนยอดขึ้น
ใหญ่อุ๊บกินแต่ละมา
เดี๋ยวนั้นเม็ดเนี่ย
ช้าก่อนนะ
โดนแล้ว
เล่นมานาน
ตีป๊อปครับตีป๊อป
โอ้เราวิ่งตัดให้ ก็ไอ้ก็ไอ้ลูกนี่คาด
ดู ยอดตัว ตัวเว้ยใหญ่ครับ
ก็ไอ้ลูกนี่
ตัวนี้ ยอนี่มาตรงนี้นี่นั่นมาตรงนี้นี่
ที่โลให้ได้ที่โลไปเลยไม่ต้องตัด อ๋ออด ครับผม ไปได้ที่โลเอาไปเลยไม่ต้องตัด แม่ง ดักบ่เดียวไปได้ที่โลเอาไปเลยต้น
ตีป๊อปนะครับ
ไม่ต้องเบรก
ปลากระมงเผานะครับผม
ปลาที่โลนี่ไม่ต้องเบรก
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าไม่มี
หอมครับ
ไอ้พวกนี้มัน
เหยื่อเป็นซิ่วนะครับของน้าอุ๊ก
ดักสายเรือผมเรือถึงเลย ดักผมไม่ได้เก็ตเลยผมเรือถึง
เกาะผ้าเราต้องงัดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้นประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ไม่นั้นมันจะพาเข้าหินนะครับขาดได้
จากผมจิ๊กเลยเก็ตอ่ะ จากผมเก็ตดีว่าอย่างจิ๊ก
มาแล้วมาแล้ว กระมงเท้านะครับ
ก็ว่าตู้ละสี่นะ ซิ่วเป็นซิ่ว
เดี๋ยวเป็นซิ่วนะครับ ผิวน้ำก็เป็นเหยื่อผิวน้ำเป็นซิ่ว
หอบเร็วหอบเร็ว
เราไม่มีกัน
ไม่จิ๊กแล้วไม่จิ๊กต่อเช้าข้าเบ็ดจิ๊กกันหมดเลย
งัดอย่างเดียวครับ
เราไม่มีกันเก็ตเหมือนพื้นเรามีแต่กันเมื่อย
เอา
ไง
ลายติดลายมันก็ไม่เอาเลย
ไม่นี่มันเหลืองยิงไกลเพอยิงไกลเพอลุก
อ๋อ
จะให้
กันไม่ถึง
เยี่ยมไหมก็ไม่เนี่ยไม่ได้มาไม่ได้ มาไม่กันเลย
ที่มาพุ่งไงนะ
ต้องมีได้ เรา
โดนแล้ว เปิดกล้องยังวะ
นี่เดี๋ยว
ตรงกลางไงตรงกลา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 ง
กันเก็ตเหรอ
ตรงกลาง
กันเก็ตเหรอ
น่าจะใหญ่ตัวนี้ ติดโอ้ย
หัวเลย
คาวินคาวิน ย่อยย่อย
เดี๋ยวได้
คาวิน
คาดไปเลย
บอง
งัดอย่างเดียวแล้วไม่ใหญ่ไม่เอา ตอนนี้ย้ายหมายมาจิกแล้วนะครับ ข้างเกาะผ้า
ยายอุกได้ก็ตกอุกไม่ได้ไม่ตก อุกไม่ได้ไม่ตก อุกไม่ได้ก็ตก
มันเรื่องนั่นเชียวมันเรื่องดินมันเรื่อง
ฟันได้คือ
ชนได้ไงเว้ย
ฟันแบบนี้ ไม่ฟันแบบนี้ได้ เดี๋ยว
อะไร เบาจังเลย เก๋า เว้ย
แต่วันนี้ต้องไอ้
จวดแดงนะครับ
นี่แน่นอนเลย
มาก่อน
ลูกเต้ครับ
ไม่มันการลุกมันการลุกหนาว
เอาเลย
ยาวแล้ว
ดันแล้วกูดันแล้วดันแล้วดันแล้ว
ล้าง
ดันแล้ว
ทำไมโดนกันนะครับทำไมผมไม่โดนนะครับงงอุ้ย
โอ้ยโดนหัวเรือโดนทั้งนั้นนะครับ
โดนนะครับ น่าจะเป็นกระมองนะ โดนกันตอนนี้3กันนะครับ
ตั้งพุงครับ
ป่ามุกสุดเลยในปัตตภี
ของมันไม่ใหญ่นะ
ไป8 ขีดถึง1 กิโลครับ
นี่ครับป่ามุกครับ
มองตรงนั้นครับ
ป่ามุกขึ้นเลยครับ
โดนกัน3คันนะครับตอนนี้
ไปสวยครับ ไปสวยครับ วันนี้มันเหยื่อช่างภู
เดี๋ยวจะสนใจติดต่อได้นะครับติดต่อป่ามุกได้เลย
กระมองนะครับผม ยามากะยกเลยครับ
คลื่นกันไปเลย
70 บาทไม่แพงครับ
นี่นะครับ
มีครีมไหม
ปลามุกครับ
โอ้มีครีม
ข้างล่างครับ
นี่นั่นครีมยุ่งนะอ๋อเนี่ย
นี่ของช่างภูมินะครับผม
โอเค
กลืนเลย
โอเคครับ
ช่างภูมิเดี๋ยวช่างภูมิครับ
ตัวใหม่ครับตัวใหม่ครับ
โอเคนะครับ
กี่กรัมครับ
20 กรัมครับ
อยู่กรัมสุดยอดครับ
นี่
กัดดี
จังมือมามุ้ยกว่า
ผลงานมีเห็นครับ
ใหญ่กว่านี่นี่ เยอะไงครับ
ไอ้ติดตะคนนี่มันก็ติดกันมาแล้วนะ
นี่น้ำเค็มอยู่นี่น้ำเค็ม
น้ำเค็มอยู่ใต้เรือนี้ ไม่เชื่อจิ้มเลยนะ
นี่น้ำเค็มได้ทางหลวงนี่ใช่ไหม ก็ปลามิดเร็วน้ำขึ้นเร็ว
ดู
ไม่ใช่จน
ว้า
ถ้าวันนี้มองเก้าถ้าวันนี้มองเก้า
มองไงวันนี้
กูขึ้นบนไหม
มองมาต้อง
ไม่ต้อง
ถ้าวันนั้นมอง ถ้าว่าละวิววิววิวไง
โดนกันอีกแล้ว
โอ้ยกันทั้งลำวันนี้กูได้หักพันตัวกูไป
ใช่ขึ้นมาแล้ว กระมง ยามากะยกเลยครับ
ไป
กระมงนะครับกัดเดือ ช่างภูมิ
มองเก้าไว้
20 กรัม
ลงไปเร็ววันนี้
ไต่ยักษ์ก็โดนนะครับข้างหลัง เข้าทั้งหมด2ตาเลยตาเบ็ด
มันอยู่หน้าเลย
วัดเลย
ง่ายเดียวนะ ไม่มันนักมันใหญ่ไม่ได้เราใจเย็น
หมาโดน
แต่ว่าเป็นอะไรละนะ
กำลัง เอาขึ้นนะครับ
จอนเลย
กำลังเอาขึ้นแล้วก็ มันสน กัดพอดี น่าจะใหญ่นะครับ
เดี๋ยวจางนักกัน
ระวังโดนใต้ท้องระวังโดนใต้ท้อง
ขึ้นดีกว่าแต่ตัง
ตัวที่มันเต้น
จิ้มเม็ดลงไปมามะจิ้มเม็ดลงไปมามะ
ไม่มันต้องร้อน
โอ้ใต้โดนท้องเรือ
นั่นนะจิ้มไปเลยจิ้มไปเลย ต้องไงไปยักดีว่า
นักเลย
ไปยักดูผ่าบนนู่นแล้ว
หมูก็ ไอ้ต้องเหมือนย้อนนะ
อืม
ต้องเหมือนย้อนเลย
ใช่
ไม่ใช่เยอะ
ไม่เตอะ
เออ
ครับเดี๋ยว
ดูตรงนี้
เดี๋ยวเตอะเอง
อยาก กูไม่ได้เลยนะ อยากได้เลยเร็ว
กูมุกกี่พันลี
มันพาเข้าไปใต้ท้องนะครับ มี
ใช่จอนเลยไม่ใช่นู่นไหมป่าตัวนี้จน
พาใต้ท้องเลย
ยามากะนี่
ขึ้นมีวะ
นี่ถ้าอยากทำ
น่าจะใหญ่นะครับเนี่ย
ถ้าอยากทำรถเนี่ย
เอากระบุกอ่ะ
ไม่เราก็
อ๋อ
จีการเงินแล้ว
เออกู
จีการเงินแล้ว
เออ
ติดเองเหรอไม่เอา
ใหญ่นะครับใหญ่
เออ
ตอกแล้ว
ถ้าอยากทำการเนี่ยโตจากไง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไอ้ยักษ์มันจะเตอกูมุกเออ
ไม่ได้ว่า
เฮ้ยชนนี่
จอเล่จอเล่จอเล่บ้าเนี่ยจอเล่
ชนนี่
อยู่เลยอยู่เลย
อยากทำการแต่โตจากไง
ลูกปืนยิง
แต่ว่า
เอาลูกปืนหน่อยยิงเลยเอา
ไม่เคยเตอร์
เอาไม่เอา
ใครเติร์กอะ
นี่
เติร์กอยู่นี่เติร์ก
ยิงว่าเร็ว ยักษ์ยิงว่าเร็ว
ต้องไงบ้างเลย
บ่มเดียว
ตา ตาไกตาตากูมุกเลย
นี่บ่มเดียวเลยนะยิงว่าเอาด้กันเอิร์ดเล็ง
กินหน้าดินนะเมื่อกี้
เส้นผ่าแป๊กๆก็
แล้วมึงถามกูกินอะไรนี่กูยังไม่รู้เลย
เนี่ยมานี่เลยนะ
จอเล่ลายเบอร์เต้นเลย
โอ้โหเห็นเร็วกูมุกเออ
ลายเบอร์เต้น กินมันนี่ป้า
เอ้ย
โอ้เห็นเร็ว
อินซี่ซี่
อินซี่
เอา
อินซี่
โอ้ย ยิงว่าไหม
เอาเตอเดี๋ยว
เออดีนะ
เดี๋ยวให้มันลอยดีก่อน เอา
เดี๋ยว
โอ้ยห่วงกล้องแล้ว
เดี๋ยวเลย
ดุดหน่อยดิ
ป้าเตี๋ยป้า นี่ห่วงกล้องเตี๋ยป้าเฮ้ยห่วงกล้อง
เออ
ห่วงกล้องเตี๋ยป้าก็อะไรนะ
กงเลยอ่ะ
ให้มันให้โรเตอร์ก็ได้มาถือกล้อง
อินซี่
เอาเยื่อกระสุนนี่
อ๋อมันกินมากลางน้ำมันต้องใส่เนาะ
เก็บมาเลย
โอ้ยอ
จิ๊บปอมมึงเลยจิ๊บปอมกู
ดูกิฟก่อนนะครับ
หมดเลย ไป
โอ้โหกิฟระเบิดเลยแต่ว่าปลายังอยู่
ไม่ได้เลย
ยอด
ไม่มันอยู่เดียว
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้
อยู่อย่างเดียวนะ
ไอ้นี่สเนปมัน
เหยื่ อก็
สเนปมัน
ตอนนี้
ไม่
ไม่ได้
ดีตอนนี้แพงกว่าเพื่อน
เหลือนะครับเหยื่อก็ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวมันเอามากูยังไม่เจอเป็นสเนปมัน
ยอดอินทรี ไซส์นี้กี่โลได้ครับตายักษ์
บางทีมันล่อมันกับว่าตู้มันล่อ
3 โลครับ
3-4 กิโลได้
เอา ไปหนังสือของจีนนึงมาได้แต่ก็กูไม่แบ่งไงตึงที่ไหม
โลเนี่ยตรงแล้วได้มัน
โอ้
ทำ
ไม่ตึงไงไหม
ก็ 3 โลได้นะ
ไม่ตึงที่อ่อน ต้องตัดแล้วไหมนะ
ที่อยู่นั่นไง
เอ้ย
เฮ้ยเอาเลย
ช่างภูมิใหญ่แล้วช่างภูมิใหญ่แล้ว
ก่อนก่อน
ช่างภูมิใหญ่แล้วขึ้นก่อนครับโก้ขึ้นก่อนครับ
ก่อนเร็ว
เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นเบาไหมเบาไหม
ก่อนอยู่ก่อนก่อน
เดี๋ยวไปพันกับเพื่อนเดี๋ยวไปพันกับเพื่อน
เบา
นี่
เอาได้ที่โลไม่ต้องแบ่งเลย
ได้ฉับไปผม
โอ้ยพันตรงนี้ไง
ได้ฉับเลย
ถ่ายช่างภูมิก่อน
ที่โลไม่ต้องแบ่งเลยที่โล
เสียดเสียด
ไปกลับบ้านก่อน
ที่โลไม่ต้องแบ่งเลย
แต่ว่าตู้อยู่ที่มันตู้ขันใหญ่ไม่ใช่ตู้ขันนู่
เออ
ถ้าตู้ขันนู่ได้ปั๊ม
แต่คลิปแต่คลิปแต่คลิป
นี่ครับช่างภูมิครับ
ไม่มา ไม่มาไม่ได้แต่คลิป
ดื้อเว้ยตัวนี้ดื้อเว้ย ตัวนี้นักเว้ย
เลยนะครับ
เมมกองทุก
แต่ยัดได้คันนี้
ตัดเลย
เมมกองทุก
ช่างภูมิเหยื่อช่างภูมิครับ
เราถอดหมวกก่อน
ถอดหมวกแล้วครับโอ้โห
ถอดหมวกโชว์ความหล่อ
โอ้
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันคือช่างภูมิ
ปลาอะไรครับ
มันเหลืองครับ
<laughs> ยังไม่เห็นตัวนะครับ
โอ้ ยิงโน้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีสู้ตัวนี้มีสู้ตึงมือ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เบรกที่ตั้งแต่ตอนตีมุ้งนี่
โอ้โห
เอ้ยชมแล้ววันนี้เอ้ยอะไรวันนี้
นั่นเลยเว้ย
ยิงมันนั่นเลย
เดี๋ยวอีทุกขันใหญ่นะทุกขันนุ่มบอกภูมินะ
อืม
เดี๋ยว
เหลือ
เยอะ
ไม่ค่อยขึ้นเว้ยตัวนี้
แค่นอกเองมัน
ภูมิครับช่างภูมิครับ ติดต่อเหยื่อช่างภูมิได้เลยครับ
เฮ้ย เห็นแล้วชมชม
โอ้
โฉมงามครับ
ชมชม
ลอยเลย ลอยเลย
โอ
ปั๊ม้ไม่ลอยเลย้
โอ
ปั๊มลอยเลยครับ เจอช่างภูมิครับ
ชมครับชมครับ
นี่ครับ
ตัวนี้โล7โล6โล5โลครึ่ง
3 โล
โลครึ่งดำเราไม่มีทาง
โล
โลครึ่ง
ไป
เอาใจปูมาไปตัวตัวนี้ไม่ต้อง
ประมาณ 2-3 กิโลได้นะครับ
ปลาหมึกเอาอินทรีตัว
ช่างภูมิเดียวช่างภูมิครับ สุดยอด แต่ยักษ์บอกว่า ปลาเต็ม หน้าจอนะครับเต็มเชื้อเต็มนะครับ ช่างบูมเอาซาบิกิลงไปลองดู
ติดอยู่เลยตัวเล็ก
ติดแล้วนะครับ รอให้ติดครบหกตาก่อน
ช่วยเล็งเลยเลย
กี่ตัวนะฮะ เฮ้ยลองไหม ไปดูกันนะครับว่าติดกี่ตัว เบ็ดซาบิกินะครับผม
ลุกไปนี่กันลุกมา สองพอครับสอง
สองตัวครับ
ปลาทอดปลาทอด
ปลา สีขนกับ เอ้ยปลาอะไรนะ
เซ็กล่า
เซ็กล่า
ลูกกระมง
กับลูกกระมงครับ ตะยักปลาอะไรตะยัก
น่าจะมันเหลืองครับ โอ้มันเหลือง
ปลาสากครับผม ได้หลายตัวนะครับวันนี้ปลาสาก มันเท่าของผมเลยที่กำไป
โอ้ 5 นิ้วเลย
ทั้งหมดได้คนเดี๋ยวมันลง
ตอนนี้4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ4 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าหมายจิกอีกหนึ่งหมายนะครับแล้วก็จะไปแคส ดิป๊อปกระมงเกาะผ้านะครับ เมื่อเช้าก็ ปลากระมงยังไม่ค่อยเข้านะครับเดี๋ยวลองเข้าไปอีกรอบหนึ่งตอนเย็น ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆก็จะเข้าฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานทั้งแคสทั้ง ผลงานแคสผลงานจิกแล้วก็ซาบิกินะครับ มาดูคร่าวๆก่อน นี่ครับครึ่งลังนะครับวันนี้ถือว่าได้เยอะพอสมควร อินทรีย์ของปลานะครับวันนี้ ปลามุกสุดหล่อครับ วันนี้พูดไม่หยุดนะครับแต่ตอนนี้หยุดพูดแล้วเพราะว่าสางเมาแล้วนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวไป ลุ้นผลงานกันต่อนะครับ มาถึงหมายแล้วนะครับหมายแค่ น้ำตื้น เวลาติดก็ต้องงัดอย่างเดียวนะครับเมื่อเช้าขาดไปหนึ่งตัว
มันไม่ด้านนะรับเลยได้
จ้าไม่ใช่
ฮะช่างภูมิโดนแล้ว ช่างภูมิโดนแล้วครับ
การก็เคยรับผม
ไม่รู้ มา
ก็เห็นไม่รู้
เต็มเลยเต็มเลย ช่างภูมิโดนแล้วนะครับ
รถยศไม่โคได้ ไม่โคยศข้าง
ตามพุ่งไม่รู้ ไม่พูด ไอ้นี่แต่จิ๊กเนี่ย โอ้ตามมาเป็นพุ่งเลย
ตามไปพุ่งเลย
นำมาทำพื้นดีไหม งัดไว้งัดไว้
นี่ใช่นี่ ใช่
รับมงนะครับ
มันหลังถึงลุงก็
นี่อ่ะ
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมนะครับ กระมงเกาะผ้า
เปล่าโอ้เอ้ย
โดน
โอ้
เอ้ย
ยดู
อย่างว่านะ
โดน
มันอย่างเลื่อนเลยอย่างพุ่งอย่างพุ่ง
ไอ้ต้องไงบูม
ช่างภูมิกันอีกแล้ว
ฮิตเลอร์บอกแล้ว
กัดเหยื่อฮิตเลอร์85ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไหมใช้ได้ไหมวะเห็นมาดำ
เราวิ่งลุก
เดี๋ยวเลย
งัดขึ้นมาเรื่อยๆนี่ตัวนี้งัดขึ้นมาเรื่อยๆ
เราวิ่ง อุ้ย
นี่
อยู่ไม่เยอะ ขึ้นมาก่อนนะ
โอ้ยใช้ได้นะครับเป็นกิโลนะ กัดเหยื่อปักนะครับฮิตเลอร์85ยอดหินตรงนี้นะครับบริเวณเกาะผ้า สายยักษ์บ้านน้ำเค็ม
อย่างเลยนะ
อย่างเลย
มัดแล้วใช่ไหม มัดแล้ว บวนอยู่เลย
ของไอ้ดู
อะไรนะลุกเสร็จแล้ว
แข้ง งัดขึ้นมาอย่า
บวนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันลงก้อนแค่ไม่ถึง
จนเนี่ยยกผมเล่านะ
โอ้ตามมาตามมา
ตามมา
ตามมาถึงนี่เลย
โยกูมุกนี่นะตอนนี้นะ
ตามมาตามมา
กูมุกนี่นะ
ตามมาเยอะมากแล้ว
ตามมาครับ งัดอย่างเดียว
โอ้ของนี้
โอ้ย เหนื่อย โอ้ กัดผิดแล้วกัดอีก ช่างภูมิโดนช่างภูมิโดนข้างหน้าเลย เอ้ย
เป๊ะเก่งเร็ว
ลุกไปตั้งไงช่างภูมิดิ
ตั้งไงช่างภูมิ
โอ้ยไซส์ใหญ่อีก
กินแล้วซีนี่กินแล้ว
โล2 กิโลได้เลยเนี่ย โลกว่าๆนะ ยอดจริงกัดข้างหน้าเรือเลยครับ
มีปลากินแน่นอนในวันนี้
ตอนนี้ก็เข้าฝั่งแล้วนะครับ6 โมงกว่าแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปแคสกระมงที่เกาะผ้านะครับก็ได้หลายตัวอยู่นะครับผม ก็ปลาเยอะนะครับ เดี๋ยว ปลารวมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับที่นี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ